สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอน 10 โมงเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอื้อบ่ได้ไปไส เนื่องจากว่าเจ๊คำเพิ่นไปธุระในเมืองเนาะ ก็เลยว่ารับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็กหนึ่งวันนะฮะ ก็เลยว่า วันนี้เราก็ไม่มีอะไรกินนะฮะ เราก็จะมากินส้มตำ กำลังสิเอาหมากหุ่งไปตำ โอ้ ยางออก เอาหมากใดปะคะ เอาหมากนี่บ่
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ จะมายางหลายแท้ดอก ซ้ำสิคันโลด เบิ่ง เอาหมากหุ่งก่อนนะฮะ จิ้มๆๆๆ น้ำมันออกก่อน เพราะว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะคัน <laughs> แต่ว่าเฮากินได้เสมอ โอเคทุกคน แล้วเราก็จะปิดเอานะฮะ เนี่ย เห็นไหม ปิดยางออกก่อน โอ้ ยางโชะๆๆๆ เลย แบบนี้ตำแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหม เนี่ย ดูนะ โอ้ กรอบหวาน นี่กรีดยางออกก่อน โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อปลิดมะละกอก่อน
มันย้อนไปในก้น
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ขาดทำไม นี่ ไป โอเคนะพี่น้อง บ่าวเอื้อไปปลิดมะละกอมาเสร็จแล้วก็จะมาเจียวไข่ วันนี้รับบทเป็นทั้งอันพี่เลี้ยงเด็ก รับบทเป็นทั้งอันพ่อครัว ซิมก่อนเด้อพี่น้อง หอมมากเลย จางไปนิดนึง เพิ่มน้ำปลาลงไปนิดนึง จะน่ากินหรือเปล่า มาคอยดูกันทุกคน เบิ่งไข่ดาวยากบัดนี้ ไข่เจียวยากเนาะประธาน เฮ็ดไข่เจียวยากวะ นี่ มา จะทำให้กิน
เราอีร้อยเด้อ
แบ่งครึ่งแล้วกัน ว่าใหญ่โพด
เจ้าก็อันใส่จาน อันทุกก็ตัดใส่จาน จาน จาน เสีย
เดี๋ยว
แบ่งให้เขา
จักคนพนักงาน
แต่แค่เขายังบ่ทันได้มา รถคันหนึ่งบ่แม่นบ่
แม่นบ่
ยังผู้ใดผู้หนึ่ง รถคันหนึ่งเขาบ่มา
เบิ่งไข่เจียวข่อย อุ้ย เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะปีนขึ้นมาอีกก่อน นี่หน้านี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวบ่าวจะเอาขึ้นใส่จานแล้วล่ะ จะต้องเน้นออก เพราะว่าบ่ให้น้ำอมน้ำมันเนาะ เท่าที่ได้นะฮะ
เราหาแต่ต่ำลูก
โอเค ไหม้แล้ว
ก็ลงมา มันก็จะแพง
โอ้ จะไหม้แล้วทั้งลุ่ม ไข่เจียวยักษ์
มาเป็นตาแซ่บเอื้อ มาเป็นตาแซ่บแท้ โธ่เอ้ย
อยากแล้วเป็นปะ
อยากซิม
ซิมเลย
แซ่ไปเลยโลดอันนี้
เดี๋ยวมันยังฮ้อนอยู่ปะท่า โครนไข่เจียว โอ้ คือขาวกะละอยู่ ตัวจริงบ่ได้ขาว
ซิมแน่
ฮ้อนๆ ให้ประทาชิมเลยจ้ะ
ซิม ซิม
ฮึบ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เบิ่งหันหน้าตากัน ทุกคน ก็บ่ได้ดำแล้วเนาะ แต่ทำไมในกล้องมันดำดำ เออ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเตรียมเครื่องตำบักหุ่งกันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาเจ้าลงมาบึมบัมบึมบัมจะบ่ทันเนาะ ออกแดดเบิ่งเอา เนี่ย ออกแดด อย่างกับพิซซ่าเนี่ย โอเค เตรียมเครื่องตำบักหุ่งกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวลุยเลยนะฮะ ป้าทาบอกว่าตำโลด อันนี้เป็นพริกเหรอ
จักโมง
11 โมง 20
เอาเสียบขาบ่ตำนะ
จะปรุงผักเลยเนาะ
เออ เสียบขา
ป้าทาบอกว่าตำโลด
ประมาณ 25 นาที
พนักงานเขากำลังลงมา
25 นาทีเดี๋ยวคือ ตัวเลยนะ
เอาพริกไปหวานประทาน อันนี้ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
บวงครึ่ง เกือบสองบวง
ใส่หน่อยแซ่บ
สาเหตุที่ใส่น้ำตาลกับผงชูรสลงไปในพริก เวลาตำเนี่ยมันจะเป็นบ่กระเด็นเข้าหน้า บ่เป็นน้ำกระเด็นเข้าตาเนาะประทาน
แต่มันมีน้ำนี่มันตำตามกับมัน มันตำมันมีน้ำเลย โอ้ โอ้ แซ่บเลยอะ
อยากรอ
น่าจะบอกเลย
เอาเลย มาเบิดแล้วบ่
มาเบิดแล้ว
โอเค กำลังจะได้แต่บ่มีเสียงเนาะ มีข้าวปุ้นแซ่บ บักพริก เดี๋ยวเอาพริกอันนั้นใส่ เดี๋ยวมีแต่พริกอันนี้
ไม่มีแดดบอก
ใส่แต่พริกแกงรสเลย เดี๋ยวเอาพริกอัน พริกนี่อันนี้น้องเขาได้ใส่
มันเผ็ด
ว่านะ มีแต่พริกอันเดียว เผ็ดบ่ เบิ่งในผม
ว้า เผ็ดได้ขนาดนั้น เผ็ดไปก็ได้
เจาะกัน โอเค เห็นรูปไป
สุดยอดเลย
เออ จะจวดเลย เฮ้ย ลงมา ลงมากันหมดยัง
ยังมันลง
เบิดแล้ว
เอาลงแล้ว
ยังกันนะ
สองบ่วงนะ จวด
สองจอกมันสองบ่วง
อันบ่วงจะมาดูกันนะ
คือจะได้ไปเก็บ
ใส่ปลาร้า
แล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ถึงมานั่งตำบักหุ่งให้กินอยู่นี่ไง
เกี่ยวกับ
ตำบักอูด
เอาไปเผ็ดกัน
ไม่ต้องห่วง
เผ็ด เผ็ด เลยกับเผ็ด
เผ็ดจักเทื่อ
สาม
ไปตำ
เบิ่งเอา เอาไปกินเผ็ดจักเทื่อ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
เจ๊ะ เจ๊ะ เจ๊ะ
ลืมมะกอกใส่ด้วย อย่าลืมมะกอกด้วย
มันดำนะ
ดำก็แซ่บ
ดำสนิทก็แซ่บ มันดำ
ดำก็ดำแซ่บ
แซ่บ
ใส่หน่อยหนึ่ง
เครื่องบ่ครบเลยมื้อนี้เลยตลาดน้อยก็บ่แวะ
อันนี้เรื่องกับมาบอก
บ่เห็นเครื่องไปทางเที่ยง
อู้มักใส่ลายถึงน้ำเปรี้ยวๆตั้งถ้ามะขามเปียกอีกมัน
ข้อตกมอนเจ็บ
ผู้ชมนะครับ
เดี๋ยว
มันเกาอีก
ใส่
ไป
สมแล้ว
ใส่ลูกเดียวบอก
มะกอกอันเก็บไว้แต่ปีที่แล้ว
พอแล้ว
ชื่อ
น้ำทำเลยน้ำทำก็ใส่ยังก็ใส่อุ้ยผสมดิ
เอาลงที่จะได้ที่แหละ
สบู่ ก็เจ็บแล้ว นี่เลย
ตัดจ่าๆแล้ว
ไม่เอา
ไก่ยัง
เขาจะเอาลงมาเขาจะตัดเองแล้วเสิร์ฟเป็นพิซซ่าเลยถ้าอยากกินก็ตักเอามาจะค้นเนี่ย
ได้กับแค่ได้ใส่จานจานจานว่า
เดี๋ยวเกิน
ใส่หวานก็ทำนัวแซ่บดูนะเขาเห็น ขาดมักเล่นเลย มีมักเล่นเนี่ยโอ้โหค่ะ
ก็เดินไปซื้อเล่น เดินไปซื้อเล่นกันนะครับ
แน่คือสาย
เล่น
โอ้ยโอ้ได้ เลือก หาพนักงานลงมากัน มา ลงแล้วนะฮะ พอบอกปัดถาโขกหน่อย
โอ้ย ว้าวหกนอนมาจ้า
แต่เช้าก็จะ3 โมง
อันนี้ก็ว่า แล้วอันทั้งอันอันนั้นสิขึ้นมาก็สิเอาของอีแปะก่อน
ก็ไม่ได้เป๊ะโอ๊ย เบิดมือ กองกลางเต็มหน้าหมอกเพื่อนเรา
เรากองใหญ่บ่
เต็มหมอกเพื่อนนะ
เบิดทงมันน่ะนะ ได้เอาตัวหน่อยพี่ก่อนเนาะ คอยค้ำคนก็จะเอาค้ำคือกันได้ขอกับโบสอแล้วก็เห็นก่อน ขอเอากินเหล้าเลยลูก ให้แล้ว
ครับบุรพานะ
ไปเก็บผักไป
นี่เราหัวทางเก็บนะ
เก็บ มาเลยลงมาเลย พนักงานค่อยลงมาแล้ว โซตาท่อขา แซ่แซ่
แล้วก็ประเภทสามเพื่อน
เพเพ แล้วก็หัวเลย อ่ะกินประทาน
ปูดองคือบอกมาใส่
เออมา
โอ้ย
เราลืมบ่มีปูดอง ไปได้โอเคลูก
เอาปูดองลงนี่คือสิโอเค
ฮะ
เผาจะเผาเอาปูดอง
ปูดอง
จะเผาเอาปูดองเอาปูดองลงก่อน คือสิโอเคเอาปูดองลงจากนิดหน่อยอยู่
แม่นบอก
หิวข้าว
เอามือจับเลย
แล้ว
โอ้ย
เป็นยังอยู่
อันนั้นเอาละเก็บมาเลย
กี่มาเนี่ย โอ้เอาใหญ่ดี
แกเอา ตำยั่วยั่วลง
ลืม
ข้าวกินยัง
ว่ามีปูดอง
แซ่บเบิดซุแนว
แซ่บ วันนี้เจ๊หล่อไม่ได้เกี่ยวข้าวนะฮะเราก็ตำส้มตำเจ๊หล่อ ซิมแซ่บ
บ่ได้ซิมแล้วกินเลยแหละ
พ่อบอกว่า
ๆตามใจมาก
ใส่แล้วบ่มะกอก
ใส่หมากเดียวมันมากเอ้าพ่อ
ใส่หมดแล้ว
คนต่ำบ่มากมะกอก
มีค่อยชอบมาก
แต่ก็มีอีกคนหนึ่งก็บ่มากมะกอกว่ะ
มันเละ
ก็เลยว่าใส่อัน ลูกเดียว
มันเละ
พอปิดที่
เงินมาจะ300เหลือมา
จะดอน ตำมะหุงที่กินแล้วนะ
บ่ได้หาฝากได้
เอาเรามาชิมดู
ซิ
ถ้าฝากซื้อนั่นเขาเงิน
ซิไม่ซิไม่ใส่ปูดองเลย
แต่ช่วงนี้ได้เวียดนะเขาจ้าง
บ่
จ้างแต่ว่า30แพ็ค
ดูหน้าตา
เสียใส่
นะครับ
ธรรมดา
ไปดี
แซ่บๆ
จะละ
ยืมเงินรถไปได้
ตำมะหุงพี่น้อง
คือบ่บอกโทนเขามาแต่เช้าน้ำแข็งคือบ่บอกเขา
คนบอกไผมันว่า มันย้อนคืนอีก เบิ่งอยู่ในกลุ่มนะเขาสั่งบอกไผจังแล้ว
ตา
บอกไปแล้ว
ใหญ่แค่
งานกับนั่นไป
เออ
เขาบอกไผได้เขาสั่งอยู่ในกลุ่ม
พวกจ้างไปว่างนี่
อันใหญ่จะบ่
อืม
เออ
อยู่โรงงาน
เออพวกผู้ชายเขากินหลาย อันนี้พวกผู้หญิงก็กินน้อยๆเอา อู้น้ำพี่ประทา
นี่จานนี่บ่มีน้ำจานตักแรก
เบิ่ง หลายโหดบ่ต้องเกียร์ลงใช่ไหม
ๆน้ำมา ตัวนี้บ่มีน้ำเลย ไปเอาไปเลย
มาหรอบ่ประทา โอเคทุกคน ส้มตำบ่เอื้อ
โดยครับสบายดีมื้อนี้มีตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บๆอาจจะรอชิม ลุย
เอ้ยหิวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เข้าเลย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  ตำบักหุ่งทอดไข่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังให้พนักงานกินก็คือนี่แหละ <coughs> อาหารหลัก คือตำบักหุ่งนี่แหละขาดบ่ได้
โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เขาร้านหักร้านเขาลุ่งเลยเดี๋ยว
แม่นบ่
โอ้ย ลุงมาแต่นี่ค่ะ
นอนรับเนาะ คนเฉย
อ่ะ ลุย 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 ซิงลุย
เอ้ย มา มากินข้าว
ข้าวเอามา
ตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง
เครื่องบ่ค่อยครบปานใด ต้องมีแบบพวกหมูยงหมูยอนะ เฮามัก แต่ว่ามื้อนี้เฮาไม่มีเวลาไป แล้วก็เฮาไม่มีใครอยู่กับหลาน เฮาก็เลยบ่ได้ไป ยุบเลย
ยุบเลย อ่ะ ยุบเลย เดี๋ยวเลยตำบักหุ่ง เลยตำบักหุ่ง เดี๋ยวบ่ได้กิน ยุบเลย
แคบอะ อย่าแย่มาหลาย ปะจิว่านั่นน่ะ มันจีดนี่ เว้าไทยผสมลาวหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเอื้อไปนั่งกินกันสักคำสองคำพี่น้อง โอเคพี่น้อง ตำบักหุ่งกันแซ่บๆ มื้ออื่นคันว่างสิไปเกี่ยวข้าวกินไก่ตี
ไก่ตี
พอดีๆ ให้ไก่ตีกิน
กินไก่ตี กินไก่ตีเจ้า
มันบอกว่าไปตีบ่ไป ไม่กิน
เราเอาไปกิน
ก็ไปแต่ที่มีแต่พี่น้องเพิ่นนี่หว่า หลังใดมีแต่พี่น้องเพิ่น
อันนี้นะ พี่น้องหลายเนาะ
ลืมหมด พี่น้องเพิ่นแต่ที่ มีแต่เอา มีแต่หา
จักเบิด
มีแต่ใหญ่ทั้งนั้น ใหญ่
มีผู้หลักผู้ใหญ่
ของป่า
ฮะ
พี่น้องเพิ่นหลายอยู่แต่ที่
ไม่ได้สอดไข่นะ กลางลูก
กลางก่อนเนี่ย
แซ่บ
ไปแห้งแจ็คคนหลาย
เอาเรื่องของเจ้าคนหลาย
เอาอันนี้ต้องต้นเลยค่ะ
อ่ะ บ่กิน
ต้นบ่กิน บ่กินบ่
บ่กินเลย
ไป
มา
เอากินได้
ตัวนั่งเว้ย
พ่อเมืองเด็ก
อันนั้นว่าเฮากิน เฮาสิกินไปเลย
ไป
อันนั้น
เพื่อนอยู่ห้องบ่
บ่ บ่ได้เอิ้นบ่
กินก็บ่เอิ้นเสี่ยวบ่
ง่ายกินแล้วบ่
กินบ่เอิ้นเสี่ยว
ต้องบอกว่า
ผักปลาเสี่ยวบ่
ผมว่าเขาเบิดปลาลงมาแล้วเสี่ยว
โอเคพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ กินข้าวเที่ยงแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดี
ก้มหน้าก้มตา
เขาเจ้าหิวข้าวแฮง เพิ่นนะ เพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง เพิ่นหันหลังใส่สักเนาะ
เดี๋ยวก็เลยหลังมา
โอ้ย